เศษ70ส่วน 2565 สตรีศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์สารพัดอย่างเล่ม 4แรงเอเซที่ได้เดินทางไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งสมุนไพรสามารถค้นพบถึงความลับของการใช้พลังของสตรีศักดิ์สิทธิ์ได้ดังใจ เธอได้ร่วมกับกลุ่มอัศวินและทหารรับจ้างเพื่อจัดการกับปีศาจแต่กลับพบถึงปีศาจที่ร้ายกาจก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลที่คาดไม่ถึงเนื้อเรื่องในเล่มนี้จบเท่ากับอนิเมะที่ออกฉายพอดี ถึงเรื่องนี้จะสนุกและอ่านได้เพลินๆตามการ์ตูนรักตาหวานทั่วๆไปผสมกลิ่นไอเกมจีบหนุ่มที่ชวนให้อารมณ์ดีแต่เพราะว่าพอรู้เนื้อเรื่องแล้วจากการดูอนิเมะเลยทำให้ความอยากอ่านลดน้อยลง แต่พออ่านแล้วกลับสนุกและน่าสนใจ มีรายละเอียดหลายอย่างที่ตัดออกไปจากอนิเมะจึงทำให้พออ่านแล้วสนุกจนวางไม่ลงครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป เซ นางเอก สตรีศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้เดินทางมาปราบปีศาจกับกลุ่มอัศวินที่3ที่นำโดยอัลเบิร์ต พระเอกยังเขตคลาวสเนอร์ แดนศักดิ์สิทธิ์ของสมุนไพร เธอที่ได้อ่านบันทึกของท่านครูยาหรือสตรีศักดิ์สิทธิ์รุ่นก่อน จึงได้ทราบถึงวิธีที่ทำให้ควบคุมพลังของสตรีศักดิ์สิทธิ์ได้ดังใจนึก คือการคิดถึงบุคคลอันเป็นที่รักเซที่มีหน้าที่ในการชำระล้างต้องร่วมทางไปกับกองอัศวินที่3และทหารรับจ้างของเขตคลาวเนอร์ที่นำโดยเลออนฮาร์ทหนุ่มหล่อกล้ามใหญ่ แต่ในป่าที่เป็นแหล่งสมุนไพรอันมีค่ากับมีปีศาจมากมาย ยิ่งเข้าไปลึกยิ่งพบกับปีศาจที่น่ากลัวอย่างสลาย เพราะไม่สามารถโจมตีมันทางกายภาพได้ ต้องใช้การโจมตีด้วยเวทมนต์เท่านั้น เมื่อเข้าไปลึกทำให้ทุกคนตกอยู่ในวงล้อมของสลาย จนเซต้องใช้เวทศักดิ์สิทธิ์ชำระล้างช่วยจัดการสลาย ก่อนทุกคนจะรีบหลบหนีกลับมาอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ทำได้คือต้องขอกำลังสนับสนุนจากเมืองหลวง แต่กองอัศวินที่สองที่มาสนับสนุนกลับมาเร็วกว่าที่คิด แถมคนที่มาด้วยยังมียูริ หัวหน้าคณะนักเวทแห่งราชสำนักกับไอระ เด็กสาวชาวญี่ปุ่นที่ถูกอัญเชิญมาพร้อมกัน อีกต่างหากเมื่อเฮียฮาร์ทพี่ชายอัลเบิร์ต รองหัวหน้าคณะนักเวทแห่งราชสำนักที่ทราบเรื่องจึงเดาว่า เผลอๆยูริน่าจะร่วมมือกับกองอัศวินที่สองด้วยซ้ำ ไอระที่ทำงานเป็นนักเวทแห่งราชสำนักได้รับคำสั่งให้ไปปราบปีศาจกับกองอัศวินที่สองที่บูชาเซ เธอและจอมเวททั้งหลายคิดว่าจะแค่ไปปราบปีศาจที่ป่าตะวันตกเท่านั้น แต่พอนั่งรถม้าไปสักพักจึงทราบว่า จุดหมายเป็นเขตคลาวสเนอร์จึงทำให้ทุกคนตกใจแต่ดูเหมือนว่ายูริที่เป็นคนนำนักเวทมาจะรู้จุดหมายของพวกกองอัศวินที่สองอยู่แล้วแต่กลับไม่บอกทุกคนระหว่างเตรียมพร้อมในการปราบปีศาจอีกครั้ง เซจึงได้ปรุง potion เพิ่ม MP ให้กับทุกคนและมักจะใช้พลังของสตรีศักดิ์สิทธิ์ในการเร่งการเติบโตของสมุนไพร พอยูริทราบว่าเธอสามารถใช้พลังของสตรีศักดิ์สิทธิ์ได้ดังใจนึกแล้ว จึงสนใจและอยากรู้ ได้มาถามและจับตาดูแต่เซกับไอที่จะบอกถึงความลับในการใช้พลังของสตรีศักดิ์สิทธิ์ให้ใครรู้ พอมีนักเวทจากเมืองหลวงมาสนับสนุน พวกของเซจึงบุกเข้าป่าอีกครั้ง เพื่อชำระล้าง โดยพวกทหารรับจ้างที่ทราบถึงการมาของยูริถึงกับตกใจและหวาดกลัวเขา เพราะเขามีสมญาว่ามันไร้แห่งเท่าธุลี ผู้ที่ใช้เวทไฟเผาผลาญทุกสิ่งจนดับสูญ หลังพักทานอาหารและคุกกี้ที่เซทำมา เพื่อช่วยฟื้นพลังให้ทุกคนแล้วจึงเดินทางต่อ พอมีจอมเวทจากเมืองหลวงมาช่วยเหลือ โดยมีไอรักกับเหล่าจอมเวทช่วยใช้เวท Ice Wall กำแพงน้ำแข็ง Earth Wall กำแพงดิน ป้องกันทุกคน และยูริที่ใช้เวท Inferno เผาผลาญสไลม์จำนวนมากไป จึงทำให้พวกเซสามารถบุกไปถึงบึงสีดำที่เป็นต้นกำเนิดของความชั่วร้ายได้ เธอจึงใช้พลังของสตรีศักดิ์สิทธิ์ชำระล้างบึงสีดำ ทำให้ปีศาจและความชั่วร้ายหายไป หลังจากพักหนึ่งคืนที่หมู่บ้านใกล้ๆเซได้ขอให้ช่วยพากลับมายังบริเวณป่าที่โดนทำลาย เพราะปีศาจและบึงสีดำอีกครั้งเธอได้ใช้พลังของสตรีศักดิ์สิทธิ์ช่วยฟื้นฟูป่าสมุนไพรให้กลับมาสมบูรณ์เช่นเดิม แต่ต้องหนักใจที่ยูริกับจ้องมองเธอเวลาที่ใช้พลัง แต่หลังจากฟื้นฟูแล้วเซที่ใช้พลังเวทหมดจึงสลบไป แต่พอฟื้นขึ้นมากับพบอัลเบิร์ตเป็นคนอุ้มเซเดินกลับจึงสร้างความอายให้กับเธอ หลังจากกำจัดบึงสีดำและปีศาจเรียบร้อยแล้ว ผู้ปกครองเขตจึงจัดงานเลี้ยงฉลองให้กับทุกคน โดยเซกับไอระก็ได้เข้าครัวช่วยทำอาหารให้กับทุกคนทานด้วย ทำให้เลออนฮาร์ทที่ได้ทานอาหารเมนูจากต่างโลกอย่างอร็ดอร่อย ก่อนที่ทุกคนจะเดินทางกลับเมืองหลวงกัน ตอนท้ายเล่มจะมีเรื่องสั้นๆหลายตอนหนึ่ง เซที่ลองทำช็อกโกแลตบังเอิญเจอจูดเพื่อนที่ศูนย์วิจัยพืชสมุนไพร เห็นเข้าจึงให้เขาลองชิมด้วยการป้อน พอโยฮัน หัวหน้าศูนย์วิจัยมาเห็นจึงขอให้เธอป้อนให้ด้วย2เซที่เอาช็อกโกแลตไปให้อัลเบิร์ตกับโดนเขาล้อเรื่องป้อนช็อกโกแลตให้จูดกับโยฮันก่อนที่อัลเบิร์ตจะขอให้เซป้อนช็อกโกแลตให้ตนด้วย เซจึงต้องป้อนช็อกโกแลตอัลเบิร์ตอีกคน3เซที่เอาของไปส่งที่คณะนักเวทพบเฮียฮาร์ทที่นั่งทำงานเหมือนกับไม่รู้สึกร้อนก่อนที่จะถามด้วยความสงสัย เฮียฮาร์ทจึงมอบสร้อยคอที่มีจี้เป็นอุปกรณ์เวททำให้เย็นสบายให้กับเซทำให้เซที่สวมใส่จึงเย็นสบายแต่โยฮันที่ทราบกับรู้สึกประหลาดใจและสงสัย4ยูริที่ได้ยินเซหลุดปากว่าอยากกินน้ำแข็งใส เขาจึงใช้เวทสร้างน้ำแข็งและใช้เวทลมใสเป็นเกล็ดให้เซจึงนำซอสผลไม้มาราดทำน้ำแข็งใสให้ทุกคนกิน5อัลเบิร์ตได้ชวนเซไปเดินเที่ยวในเทศกาลยามเย็นก่อนที่เซจะดื่มเหล้ามีจนเมาและคึกคักเกินเหตุ ถึงกับเดินสะดุดก้อนหินก่อนที่จะคว้าแขนอัลเบิร์ตไว้แน่น6เซที่พบเห็ด shadow mushroom ที่หายากและมีราคาแพง คนในศูนย์วิจัยจึงตัดสินใจจะนำมาทำเป็นอาหารกินกันแทนที่จะนำไปขาย7ลิสคู่มั่นองค์ชายอันดับหนึ่งที่รู้สึกว่าเครื่องสำอางที่เซทำจะใช้ได้ผลดีกว่าที่ทำขายตามสูตรของเซ ทำเอาเซพูดไม่ออกเรื่องคำสาป 50% ของเธอจนสุดท้ายเซก็ได้บอกถึงเหล้าหวานคอเดียนที่ดื่มแล้วช่วยเพื่อความงามขึ้นมาจนลิศสนใจเซจึงส่งไปให้ก่อนคิดในใจภายหลังว่า น่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำกับเรื่องเครื่องสำอางถึงคำสาป 50% อีกคงต้องไปเตรียมกับโยฮันในภายหลัง8การกำจัดบึงสีดำในครั้งนี้แม้จะมีข่าวร้ายให้หนักใจมากมายแต่พอโยฮันรู้ว่าเซทำอาหารเมนูใหม่ ก็อารมณ์ดีทันทีเพราะจะให้เธอลองทำให้ทานก่อนจะให้รายงานข่าวดีต่อไป